สำหรับโจทย์ข้อ 5.5 นะครับ โจทย์ข้อ 5.5 เนี่ยเขา บอกว่าจงแสดงวิธีการคำนวณหาแรงปฏิกิริยาที่เกิดณจุด A และจุด B นะครับ โดยไม่ต้องคำนึงถึง มวลหรือน้ำหนักของคานนะครับ ซึ่งความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่าอันนี้เพื่อที่จะให้เราได้ฝึกนะครับ เรายังไม่ต้องไปคำนึงถึงน้ำหนักของคานเหล็กตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรนะ แต่ว่าในโจทย์เขาบอกว่าให้ตัดออกไปก่อนนะครับ ให้ฝึกวิธีการหาก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการหาเนี่ยจริงๆแล้วมันทำได้หลากหลายนะครับ แต่ว่าที่อาจารย์จะยกให้ดูเนี่ยเป็นวิธีหลักๆที่เรามักจะทำกันนะครับ อันดับแรกเราจะต้องเขียน Free Body Diagram ขึ้นมาให้ได้นะครับ โดย step แรกเนาะเราก็ต้องตั้งแกนนะครับขึ้นมา ปึ๊บ แบบนี้ โอเค ตั้งแกนขึ้นมาเสร็จนะครับ step ต่อไปคือก็ใส่ตัวแรงเข้าไปนะครับ ใส่ตัวแรงเข้าไป ทีนี้มันมี ความหนาเนาะมันมีความหนา ของคานนะครับ เรา ร่างนะครับร่างตัวบีมตัวนี้ขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะใส่แรงเข้าไปนะครับ ให้ครบ ใส่ขนาดของแรง มันก็เหมือน Copy เขาออกมานั่นแหละนะครับ ใส่มุมเข้าไปนะครับ ใส่ขนาดนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดนี้ และจุดนี้ตัวนี้เป็นตัวที่มันต่างจากบทที่ 4 นะครับ เราจะต้องใส่ reaction นะครับเข้าไป ด้านขวาซ้ายมือหรือจุดที่มันเป็นจุด A เนี่ย มันเป็น support แบบอะไรครับ ตอบนะครับ 1 2 3 มันเป็น roller นะครับ มันเป็น roller เพราะฉะนั้นถ้าเป็น roller เนี่ย มันจะมีเฉพาะแรงในแนวดิ่งนะครับ อาจารย์ใส่เป็น สีฟ้าแล้วกันนะครับ มีแค่ AY นะครับ มีแค่ AY เดี๋ยวอาจารย์จะดึงรูปออกมานะครับ ส่วนจุด B มี reaction เป็นอะไร มีเป็นอะไรครับ ต้องพิจารณาก่อน เป็น pin นะครับ พอเป็น pin เนี่ย มันจะมี reaction 2 ตัว ก็คือ BY แล้วก็ BX นะครับ เราก็ใส่เข้าไป อาจารย์เนี่ยชอบใส่เป็นบวกก่อนนะครับ BY และ BX หลังจากนั้นก็หมดละ อาจารย์ก็จะ คัดมันออกมานะ หน้าตาของ Free Body Diagram ของอาจารย์มันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ขึ้นมา โดยที่ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ระยะกัน ใส่ reaction เป็นสีนี้แล้วกัน โดยที่ไม่มีน้ำหนักนะ โดยที่ไม่มีน้ำหนัก หลังจากนั้นพอเราเขียน Free Body Diagram ได้แล้วนะครับ เราก็ เริ่มใช้สมการสมดุลก็คือให้คิดง่ายๆ มันมี sigma f x ไอ sigma f เท่ากับ 0 กับ sigma โมเมนต์เท่ากับ 0 นะครับ แบบนี้นะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ ทีนี้ ถ้าเราเองเนี่ย จะหานะครับ sigma fx sigma fy เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องแตกตัว 600 นิวตันเข้าแกน x แกน y ก่อนเพื่อ ให้เราสามารถที่จะ ใช้สมการ sigma fx sigma fy ได้นะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแตกมันก่อน อาจารย์ก็จะแตกมันเข้าแกนนะครับ 600 sin 45 นะครับ แล้วก็ แตกมาเป็น 600 cos 45 แล้วอาจารย์ขอลบตัวนี้ออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันถูกแตกละ 600 cos 45 เพราะฉะนั้น ทุกตัวมันอยู่ในแกน x แกน y ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้สมการ sigma fx sigma fy ได้นะครับ สมมุติว่าอาจารย์เริ่มต้นด้วยสมการ sigma fx ก่อนนะครับ จริงๆเรา take moment ก็ได้นะ แต่ว่า ตอนนี้อาจารย์อยากใช้แบบเรียงเป็น step คือ sigma fx sigma fy sigma moment นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราคิดออกว่า take moment ตรงไหน แล้วมันสามารถหา ตัวแปรที่เราไม่ทราบค่าหรือ reaction ได้เลยอย่างเช่น ตอนนี้เราต้องการ 3 ตัวนี้เนาะถ้าเรา take moment ที่ จุด อันนี้คือจุด A นะจุด A นะครับ จุด A AY นะครับ อันนี้จุด B นะครับ เราอะ take moment ที่จุด A เนี่ย เราก็จะได้ BY นะ เป็นคำตอบ หมายถึงว่าได้ BY ออกมาเลยนะ ถ้า เราเคยเรียนแล้วเราเคยทำแล้วเราคิดออก หรือเรา take moment ที่ B นะครับ take moment ที่ B เราก็จะได้ AY ออกมาทันทีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจารย์ทำเป็น step step ให้ดูก่อนนะครับทำเป็น step โดยที่ step ก็คือไม่ต้องคิดอะไรเลย เราใช้ sigma fx fy ไปเลยนะครับ เราก็ลองทำดูนะครับ ทีนี้เริ่มต้นที่ sigma fx เท่ากับ0เนาะ ให้ทิศทางด้านนี้เป็นบวกเนาะ มีอะไรบ้างอยู่ในแกน x นะครับ ถ้าเราสังเกตดู ในแกน x ที่วิ่งตามแกน x เนี่ย มันจะมีแค่ตัวนี้นะครับ 1 ตัว แล้วก็ bx นะครับ 1 ตัว มีแค่นั้นนะครับ มีแค่นั้น เราก็เขียนอย่างนี้ครับ เราดูทิศทางเนาะ ถ้าวิ่งจากซ้ายไปขวาเนี่ย เราถือว่าให้มันเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ซิกมา เพราะฉะนั้นจากสมการตรงนี้เนาะ มีอะไรก็มี 600 cos 45 องศานะครับ บวกกับ ตัวนี้ตัวที่ 1 แล้วก็บวกกับ bx นะครับ เพราะทิศทางมันเป็นบวก bx ทั้งหมดรวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ถ้าเห็นสมการแบบนี้แล้วแสดงว่าเราจะแก้หา bx ได้นะ bx เราจะเท่ากับเท่าไหร่อาจารย์แก้มือเลยเนาะ bx ของเราก็จะเท่ากับอาจารย์ย้ายข้างตัวนี้มาด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นลบ600 cos 45 องศา นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น 600 cos 45 องศากดเครื่องคิดเลขออกมามันก็จะได้ลบ 424 นิวตันนะครับ 424 นิวตัน ซึ่ง ความหมายของการติดลบหมายความว่ายังไง หมายความว่า bx ของเราเนี่ยจะมีค่า แรง reaction เท่ากับ 424 นิวตัน ทิศทาง ไปด้านนี้นะครับ ดูของเดิมมันเราใส่ไปแบบนี้ แสดงว่าไม่ถูก มันจะต้องมีทิศทาง กลับกัน ทีนี้เรามาพิจารณาว่ากลับกันเพราะอะไร กลับกันก็ตัวนี้เกิดแรงดันไปด้านนี้เนาะ เกิดแรงดันไปด้านขวามือ ไอ้ตัว bx ที่จะต้องต้านมันก็ควรที่จะต้านกลับมาเพื่อที่จะให้มัน balance ตัวสมการหรือ balance แรงนะครับ ให้มันเท่ากันแล้วมันถึงจะอยู่หยุดนิ่งๆได้ นะครับ เป็นแบบนั้น ถ้าทุกตัวเนี่ยวิ่งไปทางขวาไปหมดเนี่ย วัตถุของเราก็จะวิ่งพุ่งไปทางขวานะครับ เพราะฉะนั้น bx มันก็จะมีทิศทางย้อนกลับนะอันนี้เราได้ bx ไปแล้วนะครับ ต่อมาเราลองใช้สมการ sigma fy ดูนะ sigma fy เท่ากับ 0 ให้ทิศทางขึ้นเป็นบวกนะครับ ทีนี้ fy ของเราเนี่ย มีอะไรบ้างนะ ก็มี ay นะครับ มี ay มี 600 sin มี 200 มี 100 มี by นะครับ เราจะเห็นว่าพอเราดูปุ๊บเราเห็นเลยว่ามันติดสมการอยู่ 2 ตัวนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรใส่ไปก่อนเนาะใส่ไปก่อน อาจจะไม่ใช่ วิธีที่ถูกต้องนะ แต่ว่าคือมันไม่ผิดนะ แต่อาจารย์ทำให้ดูนะว่าถ้าเราใช้แบบนี้แล้วมันจะติดตรงไหน เราจะได้เข้าใจไปด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้าง มี ay เป็นบวกนะครับ มีลบ เมื่อกี้ ay เป็นบวก เพราะอาจารย์ให้ทิศทางขึ้นเป็นบวก ให้สมมุติว่ามันขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีลบ600เนาะลบ600ตัวนี้นะครับลบ600ก็600 sin 45นะครับ มี 100 ก็เป็นลบด้วยลบ100เพราะทิศทางมันลงนะครับ แล้วก็มีลบ200นะครับ แล้วก็นี่ลบ200นะครับ แล้วก็มีบวก ด้วย by เท่ากับ0หมดแล้วมีแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมการตัวนี้ถ้าเราเขียนใหม่จริงๆนะมันให้มันเป็นรูปที่มันง่ายขึ้นก็คือ ay บวก by นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะกดเครื่องคิดเลขนะครับ ชุดนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์กดเครื่องคิดเลขสักครู่หนึ่งนะครับ กดไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ได้ค่าออกมาเท่ากับลบ 724.264 นะครับ เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น ay บวก by เนี่ยจะเท่ากับ 724.264 นะครับ ซึ่งมันก็จะติดอยู่ในสมการอยู่นะครับ ติดสมการ ติดตัวที่ไม่ทราบค่าอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ay แล้วก็ by ซึ่ง เราจะทำยังไง เรามี 3 สมการที่จะเอาไว้ใช้งานนะครับ 3 สมการ เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้สมการโมเมนต์ต่อนะครับ เราอยากได้อะไรก่อนล่ะ ถ้าเกิดเราอยากได้ by นะครับ สมมุติว่าโจทย์เขาไม่ได้สนใจตัว ay นะครับ เราอยากได้ by แล้วก็ไป take moment ที่จุด A นะครับเพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้เรามีสมการ ชุดนี้เอาไว้ใช้งานแล้วนะครับ เราเก็บเอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเรามา take moment ดูนะครับ take moment ที่จุด A นะ sigma moment ที่ A เท่ากับ 0 นะครับ ให้ทิศทางนี้เป็นบวกนะครับ มีอะไรบ้าง sigma moment ที่ทำให้เกิดโมเมนต์ที่จุด A นะ ซึ่งเวลาอาจารย์จะ take moment นะ เราดูนะ เวลาเราจะ take moment เนี่ย ถ้าเรา take จุดตรงนี้คือจุด กึ่งกลางของ คานชุดนี้นะครับ จุดกึ่งกลางของมัน ถ้าเรา take moment เวลาเรา take moment เนี่ย เราพิจารณาก่อนว่า เอ๊ะ เราจะ take ตรงไหนดีเนาะ เราจะ ขึ้นมา take ตรงนี้ไหม หรือเราจะ take ตรงนี้ดีนะครับ หรือจะ ขยับไป take ตรงไหนดีนะครับ หรือจะลงมา take ข้างล่างสุดดี เพื่ออะไร เพื่อให้ เขาเรียกว่า เพื่อให้แรงเนี่ยมันวิ่งตัดผ่านนะครับ สมมุติว่า เรา take moment ที่จุดนี้เนี่ย แรงตัว cos ตัว 600 cos 45 มันก็หายไปนะ เราไม่ต้องคำนวณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิด bx เกิดขึ้น นะครับ แต่เรารู้นะว่า bx เป็นเท่าไหร่แล้วเนาะ เพราะเราคำนวณเมื่อกี้แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากตัด ตัว bx ออก เราก็อาจจะต้องมา take ที่จุดตรงกลาง เพื่อที่จะให้ bx มันวิ่งผ่านจุด A ไปแล้วไม่เกิดโมเมนต์นะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ เอา bx หายไป อาจารย์ก็จะมา take ที่จุดนี้นะครับ จุดตรงกลางนะครับ แล้วกันเนาะ จุดตรงกลางเนาะ โอเค หรือ จริงๆเรา take ตรงนี้ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ ลองดูนะ ตรงนี้ได้ไหม ก็ได้นะครับ แต่ take ตรงนี้เราก็จะติด A กับ BY นะครับ ติด A กับ BY เพราะฉะนั้นน่าจะดีที่สุดก็น่าจะตรง A แหละตอนนี้นะครับ หรือน้องๆคิดว่า take ตรงไหนแล้วมันทำได้ คำตอบเร็วมากกว่านี้ก็บอกนะครับ บอกส่งพิมพ์ข้อความมาบอกก็ได้นะครับ หลังจากนั้น เราเนี่ย take โมเมนต์ที่ A เนาะ ซิกมาโมเมนต์ที่ A มีอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโมเมนต์ที่ A ทำให้ไฮไลท์ไว้ก่อน มีตัวนี้แน่ๆ1ตัว มันตัวนี้ก็มีแขนของโมเมนต์2ตัว ตัวนี้เกิดโมเมนต์แน่นอนนะครับ BY เกิด 100 เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่อาจารย์ตัดทิ้งออกไปได้ ตัวนี้วิ่งตัดเข้ามาหาจุด A BX วิ่งตัดเข้าไปหาจุด A เพราะฉะนั้นไอตัว2ตัวนี้เราไม่ต้องเอามาพิจารณานะครับ ไม่ต้องมาพิจารณา นะ แต่ถ้าเกิดเราหา A ก่อนนะ เราสามารถตัดได้ สมมุติเรา take ที่ B เนาะ ถ้าเรา take โมเมนต์ที่ B นะ เราสามารถตัดได้3ตัวนะครับ3ตัวนี้เราตัดได้ตัดได้เลย อันนี้ตัดได้แค่2ตัวนะครับ ตัดได้ แต่ไม่เป็นไร ทำยังไงมันก็ได้เหมือนกันนะครับ เอา take ที่ A ก่อนแล้วกัน แล้วถ้าน้องๆคิดว่า เอ๊ะ เราลองเช็คที่ take moment ที่ B ดูดิ ว่าจะได้คำตอบเหมือนที่อาจารย์บอกหรือเปล่านะครับ ถ้า take moment ที่ B เนี่ย เราจะได้ AY ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็เอา AY เนี่ยมาแทนในสมการนี้ เราก็จะได้ BY เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้พาทำ step take moment ที่ A นะครับ มีอะไรบ้าง มีตัวแรกนะครับ คือ cos 45 อาจารย์เวลาอาจารย์ไล่นะ อาจารย์จะชอบไล่จากซ้าย ไปขวานะ จากซ้ายไปขวา มันจะได้ไม่สับสนนะ ว่าบางทีหลงไง ลืม เอ้า ตัวนี้ take ไปแล้วนี่หว่านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มี 600 cos 45 ได้ โมเมนต์เนี่ยจะทิศทางเป็นบวกหรือลบครับ รอบจุด A นับ 1 2 3 ทิศทางเป็นลบนะ เพราะฉะนั้น ตัวแรกก็คือ พื้นที่พอไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอเปลี่ยนเป็น เล็กๆนิดหนึ่งนะครับ 600 ไซน์ เอ้ย คอสสิ ลบ 600 ลบ600 cos 45เนาะ cos 45 องศา คูณกับระยะของแขนนะครับแขนของมัน แนวของแรง แขนของมันคือ จุดหมุนไปหาแนวแรงนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้หลายๆคนก็ยังติดอยู่นะครับ จุดหมุนไปหาแนวของแรงจากจุดหมุนนะ ไปหาแนวของแรงก็ คือระยะนี้นะจุดหมุนไปหาแนวของแรงก็คือ 0.2 นะครับก็คือ 0.2 เพราะฉะนั้นก็คูณกับ 0.2 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแรกเราใส่ให้ครบเนาะตัวนี้ใช้ไปแล้วนะครับตัวต่อไปก็คือ600 ไซน์ 45 นะครับ ทำให้เกิดเป็นโมเมนต์บวกหรือลบรอบจุด A ใช้กฎของมือขวาใช้ปุ๊บหมุนรอบจุด A เป็นลบนะครับ บวกด้วย ลบ600 ไซน์ 45 คูณด้วย แขนของโมเมนต์ อันนี้คือแนวของแรงนี่คือระยะ d ก็คือ2นะครับ2บวกด้วยอะไร ตัวนี้ใช้ไปแล้วนะครับตัวต่อไปก็คือ100 100คูณเป็นบวกหรือลบ เป็น ลบนะครับก็คูณด้วยระยะก็คือ5ตรงนี้นะครับระยะ5 100คูณ5นะ เป็นลบ100คูณด้วยระยะแขนก็คือ5นะครับระยะแขนก็คือ5ต่อไป บวกด้วยอะไรต่อ100ใช้ไปแล้วต่อไป200 200นะครับ200มีค่าเป็นบวกหรือลบ ใช้กฎของมือขวานับ1 2 3มีค่าเป็นลบนะครับเพราะว่ามันวนด้านนี้นะครับ ก็ใช้มือขวามันแล้วมันเกิดการวิ่งเข้าไปนิ้วโป้งเราวิ่งเข้าไปในจุด A นะครับเพราะฉะนั้นค่ามันก็จะเป็นลบก็กลายเป็นลบ200นะครับคูณด้วยระยะแขนของโมเมนต์จากจุดหมุนถึงนี่ก็คือ5 2บวก3บวก2ก็คือ4 5 6 7 7 เมตรนะครับเป็น200คูณ7เมตร ลบ200คูณ7เมตร บวกด้วยอะไรตัวสุดท้าย ตัวนี้ใช้ไปแล้วนะ ใช้แล้ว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 เหลือ by by ทิศทางเป็นทิศทางขึ้นนะครับ เป็นบวกหรือลบครับเป็น บวกนะครับ by คูณด้วยระยะของแขนก็คือ7นะครับ by เป็นบวกนะ คูณด้วยระยะของแขนคือ 7 ทั้งหมดเท่ากับ 0เพราะฉะนั้น จากสมการตัวนี้มันก็คือ ด้านนี้ก็คือผลรวมของซิกมาโมเมนต์จะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อมันอยู่ในสมดุล เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้มากดเครื่องคิดเลขนะครับ มากดเครื่องคิดเลขไปด้วยกัน ต้องฝึกกดนะครับ อาจารย์ชอบใส่วงเล็บแบบนี้ ไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบ แต่ตรงนี้มันจะเป็นบวกบวกบวกทั้งหมดเลย เพราะว่ามันคือการรวมนะครับ แล้วเราก็จะแบ่งเป็นชุดเป็นชุด เวลาเรากดเครื่องคิดเลขมันจะไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ ลบ600 คอส45 คูณ 0.2 ใส่วงเล็บปิดเอาไว้นะครับ บวกด้วยวงเล็บ ลบ600 ไซน์45 คูณ 2 นะครับ คูณ 2 เมตรเนาะ บวกด้วย ลบ100 คูณ 5 บวกด้วย ลบ200 คูณ 7 นะครับ เรากดปุ๊บได้ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะได้ค่าเท่ากับ ลบ 2,833.38 นะครับ บวกด้วย by คูณ 7 เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็โยกตัวนี้มาอีกฟากของสมการ มันก็จะได้เท่ากับ 7by เนาะอาจารย์เปลี่ยนให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ เท่ากับ 2,833.38 หลังจากนั้นอาจารย์ก็เอา 7 มาหารนะครับ ก็เป็น 2833.38 หารด้วย 7 เท่ากับ 404.8 แล้วกันนะครับ 404.8 นิวตันนะครับ เราได้ by นะครับ เท่ากับ 404.8 นิวตันนะครับ เรียบร้อยนะครับ by ก็ได้มาแล้ว พอได้ by เสร็จนะครับ ทิศทางถูกด้วยนะ ทิศทางเป็นทิศทางขึ้นด้วยนะ เป็นบวกแบบนี้ เราก็นำ by มาแทนในนี้สมการนี้นะครับ เราจะได้ ay นะครับ สมมุติว่าอาจารย์แทนลงไปข้างล่างเลยนะครับ ay AY ของอาจารย์จะเท่ากับ อาจารย์จะ ข้ามสเต็ปไปนิดนึงนะ 404.8 นะครับ เราก็ย้ายสมการมาลบด้านนี้เนาะ 724.264 ลบ 404.8 จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ได้ 319.5 นะครับ นิวตัน เพราะฉะนั้น เราก็ได้ AY ขึ้นมา 319.5 BX ได้นะครับ ได้ BY อาจารย์ทำไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ จะได้ รู้ว่าอยู่ตรงไหนได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ชุดหนึ่ง ได้ตัวนี้ขึ้นมาที่เราอยากได้นะ แล้วก็ได้ตัวนี้ ขึ้นมาเรียบร้อยเลยนะครับ ได้ทั้ง3ตัวนะ เวลาเราตอบเนาะ เราก็ตอบเป็นเลขที่มันมีนัยยะสำคัญอยู่3ตัวก็พอนะครับ 405 นิวตันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ AY ก็เท่ากับ AY จะเท่ากับ320 นะครับ นิวตัน จบนะครับ กระบวนการทั้งหมดนะครับ ในการคำนวณหานะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ จริงๆทำแป๊บเดียวนะ จริงๆทำแป๊บเดียวนะครับ มันก็ออกแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็สำหรับข้อนี้ก็ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าอาจารย์ค่อนข้างอยากจะพยายามอธิบายให้ละเอียดนะครับ แต่ใครที่ ลองทำด้วยตัวเอง อยากให้เร็วขึ้น พอเห็นโจทย์ปุ๊บลองทำด้วยตัวเองเลย ถ้าทำถูกก็แสดงว่าเข้าใจในคอนเซปต์แล้วก็ทำได้แล้วนะครับ แต่สำหรับข้อต่อไปอาจารย์จะเร็วขึ้นนะ เพราะอันนี้เป็นข้อแรกนะครับของวิธีการใช้สมการ เพื่อที่จะจัดการกับ เรื่องการแก้ปัญหาของสมดุลของวัตถุนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเรื่องอะไรโจทย์ข้อต่อไปอะไรนะครับ โจทย์ข้อต่อไปก็คือโจทย์นี้นะครับ เป็นรูปรอกนะครับ แล้วก็มีเชือกกระทำอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ